พ่อแม่พี่น้องจ้า พามาตัดขาเห็ดกลับไปบ้านมันจังบ่ได้ยาก ตัดเสื้อเพิ่นถิ่มไว้ป่าเลย ง่ายๆ ง่ายๆ สบายสบาย สไตล์ลำดวนจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลีพุ้นน่ะ ดอกเห็ดเอ้ย จะแม่นข่อยคักหลายมื้อนี้ จะแม่นข่อยฟินอยู่ผู้เดียว เมื่อกี้ขึ้นมาป่านั่น พ้อพี่ละไมอยู่ พี่ละไมลาวก็มาคือกัน สุดยอด สุดยอด สุดยอดอีหลี สุดยอดอลังการอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นจะม่วนจะฟินคักหลาย ป่ายายลำดวนนี่ก็คนขึ้นหลายหลาย ใจเย็นได้เด้อ จะปั่นจักรยานเหยียบคอข่อยเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งสองดอกนี่ เบิ่งสองดอกนี่ อลังการอีหลี เอ้า คือมาเย็น เบิ่งแน่นี่ กำกะบ่หุ้ม จะแม่นลาวโพดคักหลาย สุดยอดอีหลี สุดยอดอีหลี สุดยอดของเห็ด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลิศอีหลีจ้ะ อลังการบ่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง สองดอกนี่กำกะบ่หุ้มพุ้นน่ะ สุดยอดบ่ เลิศอีหลี เป็นราชินีของป่าเลยจ้ะ สองดอกนี่เลิศอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ปุ้ย เลิศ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  ใส่อีกดอกหนึ่ง เอาดอกนี้มาคือกัน ตรงนี้นี่สามดอกนี่ สามดอกนี่ เต็มป่าเลยจ้ะ เต็มมือเลย โอ้ย สามดอกนี่เลิศจ้ะ เลิศอีหลี ฟินจ้ะ มาตัดขาเห็ดกันเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย โคตรยักษ์โคตรใหญ่ของเห็ด โคตรยักษ์ใหญ่ของเห็ดอีหลี กำกะบ่หุ้ม ใหญ่งามหลาย เห็ดเพอเวอร์อยู่ สุดยอดเลยจ้ะ ดอกนี้ก็พุ้นน่ะ โอ้ย มา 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 ข้าจะอวดตาอ้างงานละ มาตัดให้มันแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ตัดให้มันแล้ว ทำความสะอาดให้มันเรียบร้อย ไปบ้านก็ให้มันได้กินข้าวพักผ่อนแหน่จักหน่อย เบิ่งนี่ เห็ดหนังไก่นี่ สุดยอดอีหลี เบิ่งแน่นี่นางพญากอนี่ สุดยอดบ่ ขาเพิ่นน่ะ ตัดไปในป่านี่ละ อันนี้ฝังไว้ในป่า จะได้ออก นั่น อันนี้ซุ่งสิซ้ำ ผักอีตู่กำลังงามพ่อแม่พี่น้องจ้า สิกลับไปจัดใส่ผักอีตู่ นี่แต่หากับหาหลาย บ่ได้มีเวลาสร้างกินอยู่ เวลาเฮ็ดกินก็แอบเฮ็ดกินพ่อแม่พี่น้องจ้า เวลามันบ่เพียงพอ กลับมาถึงบ้านมันก็มืดก็ค่ำแล้วจ้ะเนาะ ก็เลยสิต้องแอบเฮ็ดกิน ฟ้าวแกงฟ้าวแล้วประมาณนั้นแหมจ้ะ โอ้ย อันนี้ว่าสิไปฝากเพื่อนสาว คือสิบ่ได้ฝากเพื่อนสาวแหละ เน่า แมงเจาะขา จะตัดถี่ๆ ปานใดพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เปลืองน้ำ ค่าน้ำค่าไฟแพงแพง ขึ้นสามเท่าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แต่ก่อนนี่อยู่ DENMARK เขาจ่าย 3 เดือนจ่ายเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ แต่ก่อนนี่ก็จ่ายเดือนเท่าใด 3 เดือนนี่ก็จ่ายตกอยู่หมื่น เท่าใดล่ะ 15,000 เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ตี 3 เดือนขึ้นมาสามเท่าเลยพ่อแม่พี่น้องจ้ะ โพดโพขึ้นอีหลี ค่าน้ำค่าไฟขึ้นอีหลี หางานเฮ็ดงานมาได้ก็สิจ่ายแต่น้ำค่าไฟก็พอแฮงแล้ว บ่ต้องได้อยู่ได้กิน ใครได้ยังมีเห็ดให้เก็บอยู่ ยังได้กินเห็ดอยู่ ตกปลาก็ได้กินปลา เก็บเห็ดก็ยังได้กินเห็ดอยู่ ก็ยังได้ประหยัดไปหลายคักหลายแน่อยู่เนาะจ้ะเนาะ คันบ่มีเห็นปลามีเห็ดกินให้มันพอแฮง จะยินเสียงก็ปั่นจักรยาน เมื่อกี้นี่ก็ขี่ผ่านมาอยู่ อ้ายอันหนึ่งมันขี่ผ่านจอยมาอยู่ มานั่งกันทางโค้งเขาเจ้า นั่น อันนี้ก็นั่ง มันก็เสียงมาอีกแล้วนะ แฮงมานั่งอยู่ทางโค้งเขาเจ้าลืมข้าว พูด อ้ายเอ้ย เจ้าอย่าขี่เลยโค้งมาเหยียบคอข่อยเด้อ กล้า เบิ่งอย่าจอยแน่เด้อ เหยียบคออย่าจอยบ่ได้เด้ ดอกนี้เด้อ โอ้ แม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้จ้ะ ดอกนี้บ่ได้ สิได้ไปหาซื้อบักนัดอยู่ ทั้งสิผ่ากินทั้งสิผ่าล้างมือจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เวลาไปเฮ็ดงานเล็บนิ้วมือแหลปีๆ หมู่ถามว่าเผาถ่านขายติวีคเอนด์พะนะ ยามวันเสาร์วันอาทิตย์เผาถ่านขายติว่าซั่น พู้น โอ้ย ม่วนคักหลายพวกเจ้า พู้น มันบ่ฮ้อนซั้นแหล้ว อากาศดี ก็ทั้งมืดทั้งแหล่นี่ล่ะ จะฟ้าก็ได้ ตกมาโลดฝน ย้านแต่บ่ตก แฮ่งภาวนาให้ตก แฮ่งภาวนาให้ตกอยู่ ดอกนี่ ค่ะ ตั้งแต่เบิ่งดอกเห็ด ตัดไปตัดมาพวกเจ้าก็เลยบ่เห็นนำ นึกว่าสิบ่ได้เห็ดมื้อนี้ โอ้ย ยังฟีนคือเก่าอยู่ เพราะว่าเมื่อวานก่อนนี่น้องคนไทยอีกคนหนึ่ง เพิ่นก็ขึ้นมาคือกัน พวกพี่สุวรรณเพิ่นก็ขึ้นมาคือกัน แต่ว่ามื้อนี้เจ้าของขึ้นมาหมานกว่าหมู่ ได้กว่าหมู่ <laughs> พู้นแล้ว พี่ละไมเพิ่นย่างมา เพิ่นเอาถุงไปเก็บ เก็บใส่ถุงอยู่ เพิ่นก็ได้คือกัน พี่ละไมก็ได้ เห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่ ซุปใส่บักเขือ ขูดมันออกให้มันแล้วนี่จ้ะ ขูดรังผึ้งเพิ่นออกให้มันแล้ว ไปบ้านมันจั่งล้างบ่เปลืองน้ำ ผึ้งออก มื้อนี้น้องสวยจะไปเข้าป่าได้มื้อนี้ ทรงเงียบ มื้อนี้บ่ได้มานำกัน จะมีธุระจะต้องขึ้นฟ้าวขึ้นมาป่า จะก็สิฟ้าวกลับลงไป ขุดออกก็สวยงาม ดอกนี่ ดอกนี่เนี่ยโพดคักหลายนี่ งามคักหลายนี่จ้ะ คืนนี้สำบายคัก มื้อวานนี่ ไอ้จิตมันเฮ็ดกับข้าวถ่า เฮ็ดกับข้าวถ่าก็อาหารคนแดนนั่นแหละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ปลากับมันฝรั่ง กับหน่อไม้ฝรั่ง กับเป็นพริกหยวก กับซอส เฮ็ดเป็นซอส ก็แซ่บของเขาเจ้าอยู่หั่นละ แต่ว่ามันก็สู้อาหารอีสานเฮาบ่ได้ <laughs> มันสู้อาหารเฮาบ่ได้ อาหารเมืองไทยเฮาบ่ได้ ที่แม่นขับมา สุดยอดนะจ๊ะเนาะ สวยงามอีหลี มาบัดเทื่อนี้ ถ้าเห็ดเผิ้งเลือดสองดอกนี่ ตัดมันจังซี่ล่ะ อ้าว หัวหลุด <laughs> หมวกติดกัน หมวกติดกัน เฮ็ดออดตอดอยู่ ดอกนี่ ขามันเป็นสีนี้ แต่ว่ามันก็บ่ได้บูดไปเน่าพะนะ ก็บ่ได้แมงนะจ๊ะเด้อ ปาดเหลาดินสอ ดอกนี่ สิเลยไปซื้อของมือคือจังแหล่ปิดปีแท้เนาะ ใครอยู่เอาน้ำในรถมาอะ น้ำอยู่ในรถ ได้ล้างมือ แหล่ปิดปีอยู่จ้ะ อ้าว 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 ฝนตกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว ใจเย็น ใจเย็นจ้ะ ใจเย็น ใจเย็น ได้ยินเสียงฝนบ่พ่อแม่พี่น้อง ฝนตกใส่หัวจอยแล้ว ฝนตกมาแล้ว ฝนตกมาแล้ว อย่าฟ้าวตกแฮง อย่าฟ้าวตกแฮง ใกล้สิแล้วแล้วล่ะจ้ะ พุ้นน่ะ อย่าฟ้าวตกแฮงปานนั้น แน่นี่ งัดขึ้นมาได้ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งอยู่ในดิน โอ้ย ฝนตกค่ำหัว สวยจ้ะ นี่นี่ ตะปุติปิ ดอกเบลอเบลา ดอกนี้ ดอกนี้ก็สวย อุ้ย ขาเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่น โอเค <laughs> ได้เสย ได้เสย ดูดอกนี้ ดอกยักษ์ใหญ่ของเฮานี่ โอ้ย พูด เลิศจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เลิศ เลิศ สุดยอดเลย สวยงามกว่าหมู่ โอ้ย บ่กว่าหมู่ดอก ดอกนี้เป็นราชินีป่านี่ ราชินีป่านี่ บ่มีแข็งปังเลย บ่มีเน่าพอหน่อย เบิ่งเนี่ย โอ้ย สุดยอดอีหลี สุดยอด สุดยอด โอ้ย กำลังจัดพื้นที่อยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมันสิไปทับกัน เบิ่งนี่ เห็ดหน้าแหล่ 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 ไปป่นใส่บักเขือ โอ้ย โอ้ย <laughs> ไคอยู่ เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจะสิเอาขาอันเห็ดที่ตัดแล้วไปใส่ในป่าไว้พุ้นน่ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ขอลาไปด้วยเห็ดสวยๆ งามๆ ของเรา ทั้งเห็ดหนังไก่ ทั้งเห็ดผึ้งหวานยักษ์ใหญ่แจ็คพอตของเราจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เลิศอีหลีมื้อนี้ เลิศ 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 พุ้น ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าเด้อ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ กลับลาไปด้วยเห็ดสวยๆ งามๆ ของเฮาเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เลิศอีหลีจ้า บ๊ายบายค่ะ